สวัสดีน้องๆทุกคน พี่นิรินเองนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนปูพื้นฐาน vocab ในส่วนที่สำคัญมากๆนะ ก็คือเรื่อง prefix กับ suffix นั่นเอง ถ้าน้องมีความเข้าใจเรื่อง prefix กับ suffix เนี่ย อย่างแรกนะ มันจะช่วยทำให้น้องสามารถเดาความหมายของคำศัพท์ที่น้องไม่เคยรู้มาก่อนได้ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ย มันจะทำให้น้องสามารถจำคำศัพท์ได้แบบทวีคูณเลย แล้วพี่ก็มีไฟล์ให้น้องสามารถดาวน์โหลดประกอบการเรียนได้เลยนะ ทุกคนพร้อมนะ มาเริ่มกันเลย ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของ vocab ก่อนนะ ถ้าน้องจำได้เนี่ย โครงสร้างของ vocab มันจะแบ่งคร่าวๆเป็น prefix root กับ suffix ถูกไหม ซึ่ง prefix เนี่ย มันจะอยู่ด้านหน้าคำ อย่างเช่นคำนี้เนี่ยคำว่า incomprehensible เนี่ย prefix อะก็คือคำว่า in โอเคนะ โดยที่ in ความหมายตรงนี้เนี่ย มันจะแปลว่าไม่ ความหมายเป็นแง่ลบหรือว่าตรงข้าม โอเคนะ ต่อมา root root เนี่ย มันจะเป็นรากคำศัพท์ จะเป็นความหมายหลักของคำเนาะ ซึ่ง root ในที่นี้คืออะไรทุกคน มันคือคำว่า comprehend ถูกไหม ตรงนี้เนี่ยคำว่า comprehend comprehend เนี่ย แปลว่าเข้าใจ ใช่ไหมแปลว่าเข้าใจเนาะ ส่วน suffix เนี่ย อยู่ด้านท้ายคำ suffix ในที่นี้เนี่ยก็คือ able คำว่า able หรือว่า able เนี่ย มันแปลว่าสามารถทำให้คำเนี่ยเป็น adjective เนาะ เพราะฉะนั้นพอรวมกันคำว่า incomprehensible เนี่ย มันแปลว่าไม่สามารถเข้าใจได้ หรือว่ายากที่จะเข้าใจนี่เอง โอเคเนาะ อันนี้พี่ทวนเร็วๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานของคำอ่ะทีนี้เรามาดูกันทุกคน อันนี้เนี่ยพี่ได้รวบรวม prefix ที่เจอบ่อยที่สุดในห้องสอบให้นะ ซึ่งกลุ่มแรกนะที่ต้องรู้เลย อันนี้คือแบบเจอบ่อยจริงๆ ก็คือ prefix ที่ทำให้คำเป็นแง่ลบหรือว่าตรงข้าม กลุ่มแรกตรงนี้เนาะ มี a ab anti un non de dis ill ill im in mis mal กลุ่มนี้เนี่ยเจอแน่นอนในห้องสอบ โอเคนะ กลุ่มอื่นๆเนี่ยก็จะมีเรื่องจำนวนความถี่ มีเรื่องลำดับ มีเรื่องตำแหน่ง น้องก็ไปทวนได้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มแรกกันทุกคน อันนี้เนี่ยสำคัญจริงๆ กลุ่มที่ทำให้คำเป็นแง่ลบหรือว่าตรงข้ามนะทีนี้มาดูกันคำแรกนะ symmetry คำว่า symmetry เนี่ยแปลว่าสมมาตร ถูกไหมทีนี้ถ้าเราเติม prefix เข้าไป prefix a อันนี้นะ asymmetry ทีนี้เนี่ยความหมายตรงข้ามละ asymmetry ก็คือไม่สมมาตรนี่เอง ตามทันไหม ต่อมาคำว่า fiction fiction คืออะไรทุกคน เวลาที่น้องเดินเข้าร้านหนังสือเนี่ย น้องอาจจะเห็นนะ มันจะมีโซนที่เป็น fiction fiction เนี่ยก็คือเรื่องแต่ง หรือว่าพวกหนังสือนวนิยายนี่เอง โอเคนะ ทีนี้พอมี prefix คำว่า non อันนี้เนี่ยความหมายจะตรงข้ามละ non fiction อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องจริงนี่เอง โอเคนะอ่ะทีนี้มาดูต่อ ต่อมาคำว่า order order เนี่ยก็คือความเป็นระเบียบใช่ไหม หรือว่าลำดับ ทีนี้พอมี prefix dis prefix dis ความหมายตรงข้าม disorder เนี่ยแปลว่าความยุ่งเหยิงนี่เอง ตามทันเนาะ ต่อมาคำว่า sane sane เนี่ยก็แปลว่ามีสติดีใช่ไหม พอเราเติมคำว่า in เข้าไป insane อันนี้แปลว่าไม่มีสติหรือว่าบ้านี่เองนะ แล้วก็สุดท้ายคำว่า function function ก็คือการทำงานถูกไหมทีนี้ถ้าเจอคำว่า malfunction prefix mal ความหมายเป็นแง่ลบเนาะ malfunction ก็คือการทำงานผิดปกตินี่เอง เห็นไหม ตรงนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าสำคัญมาก เพราะว่าในห้องสอบเนี่ยน้องจะเจอ prefix กลุ่มนี้แน่นอน ไปทวนได้เลย แล้วเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมีโจทย์ข้อสอบเก่าข้อสอบจริงนะ ให้น้องลองฝึกดูโอเคนะ ไปดูกันต่อก่อนเนาะ ต่อมา suffix suffix เนี่ยมันจะอยู่ท้ายคำ มันสามารถเปลี่ยนชนิดของคำได้เนาะ ซึ่งชนิดของคำเนี่ยหลักๆ มันก็จะมี verb กริยาเนาะ อันที่เจอบ่อยมากนะ n i f i 8ถ้าน้องเจอคำที่ลงท้ายด้วย n i f i 8เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็น verb นี่เอง แต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ น้องก็ต้องดูประโยคด้วย โอเคนะ ต่อมาก็จะมีกลุ่มคำนามเนาะ กลุ่ม adjective นะ adjective เนี่ยจะขยายคำนามใช่ไหม แล้วก็ adverb adverb เนี่ยมันก็จะขยาย verb หรือว่าขยาย adjective ก็ได้ อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วย ly ทีนี้มาดูก่อนนะ suffix ที่เจอบ่อยมากนะคือกลุ่ม adjective ตรงนี้ อันแรกเนี่ยก็คือ able หรือว่า able อย่างคำตัวอย่างที่พี่ให้ดูเนี่ยก็มีคำว่า able ถูกไหม อันนี้เนี่ยมันจะแปลว่าสามารถ สามารถนะ อย่างเช่นคำนี้เนี่ยคำว่า depend depend แปลว่าพึ่งพาใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราเติม able ไปด้านท้ายเนี่ย dependable dependable ตรงนี้เนี่ยคำจะกลายเป็น adjective เนาะกลายเป็น adjective dependable เนี่ยก็แปลว่าสามารถพึ่งพาได้ สามารถไว้ใจได้นี่เอง ตามทันไหมมาดูต่อนะ ต่อมาคำว่า full full เนี่ย suffix นี้เนี่ยพอเติมปุ๊บความหมายมันจะแปลว่าเต็มไปด้วยความอะไรสักอย่าง อย่างเช่นคำว่า beautiful มันมาจากคำว่า beauty ใช่ไหม Beauty ก็คือความสวยงาม beautiful เนี่ยก็คือเต็มไปด้วยความสวยงาม หรือว่าสวยนี่แหละ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้คำกลายเป็น adjective โอเคนะ ทีนี้ตัวอย่างคำว่า full เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างเช่นอันนี้คำว่า event event เนี่ยแปลว่าเหตุการณ์ใช่ไหมทีนี้ถ้าเราเติม full เข้าไปด้านท้ายเนี่ย eventful eventful เนี่ยมันจะแปลว่าเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเพื่อนของน้องไปปาร์ตี้มาแล้วน้องถามว่าเฮ้ยปาร์ตี้เป็นยังไงบ้างแล้วถ้าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันแบบ eventful มากเลย มันจะแปลว่ามันมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นในปาร์ตี้นั้นอย่างเช่นอาจจะมีดารา มีเซเลบมาที่งานด้วยประมาณนี้ แต่ทีนี้ถ้าตรงข้ามกัน ถ้าเราเติม prefix un เข้าไป ถ้าเราพูดว่า uneventful un เนี่ยความหมายก็ตรงข้ามใช่ไหม แปลว่าไม่ uneventful เนี่ยแปลว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนไปงานปาร์ตี้แล้วบอกว่าปาร์ตี้เนี่ยมัน uneventful มาก ก็คือมันไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้น ตามทันไหมอ่ะทีนี้อีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยมากนะ คือคำว่า less less ที่เป็น suffix ที่เติมด้านท้ายเนี่ย มันแปลว่าไม่มี โอเคนะ อย่างเช่นตรงนี้นะคำว่า flaw flaw เนี่ยแปลว่าข้อบกพร่องหรือว่าตำหนิ ถูกไหมทีนี้ถ้าเราเติม less เข้าไปเนี่ย flawless flawless มันแปลว่าไม่มีข้อบกพร่อง แปลง่ายๆก็คือไร้ที่ติ perfect นี่เอง โอเคนะ ตรงนี้ทุกคนน่าจะตามทันอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าน้องอยากรู้ prefix suffix แบบละเอียดเนี่ย พี่ก็แนะนำหนังสือ Vocab 1,000 คำ เดี๋ยวพี่ใส่รายละเอียดไว้น้องก็ลองไปดูได้ โอเคนะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันทุกคน ในห้องสอบจริงเนี่ย เราจะเจอ part vocab ในส่วนไหน คือถ้าสมัยก่อนเนี่ย มันจะมีข้อสอบ part vocab ของมันเลยนะ แต่ว่าปัจจุบันทั้ง TGAT อังกฤษกับ A level อังกฤษเนี่ย part vocab มันจะไปแทรกอยู่ใน text completion text completion เนี่ย มันจะเป็น part เติมคำเนาะ แล้วก็จะอยู่ใน reading ด้วย ซึ่ง TGAT อังกฤษถ้าน้องลองดูนะ text completion มี 15 ข้อ มันจะมีผสมทั้งเรื่อง vocab เรื่อง grammar เรื่อง conjunction connector เนาะ ส่วน reading ก็จะมี 15 ข้อ แต่ทีนี้ถ้าเป็นข้อสอบ A level อังกฤษเนี่ย text completion มี 15 ข้อเหมือนกันเนาะ แต่ว่า reading ของเขาเนี่ยมี 40 ข้อเลยA level อังกฤษเขาจะเน้น reading โอเคนะ อ่ะทีนี้ทุกคนพร้อมไหมเราลองมาฝึกทำโจทย์จริงกัน มาทดสอบตัวเองกัน มาดูเลย ลองมาดูกันนะว่าน้องทำได้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราลองเอาหลักการของ prefix suffix มาช่วยทำโจทย์กัน มาดูกันเลย ทีนี้ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า due to due to ก็เจอบ่อยนะ แปลว่าเนื่องจากหรือว่าเพราะว่า เนื่องจาก political unrest เห็นไหมว่ามีคำว่า un ละ สมมติอยู่ในห้องสอบนะ แล้วน้องไม่รู้ว่าเฮ้ยคำนี้มันแปลว่าอะไร unrest น้องพอจะเดาได้ไหม คำว่า rest เนี่ยก็คือพักผ่อนใช่ไหมส่วน prefix un แปลว่าไม่ อันนี้เนี่ยน่าจะพอเดาได้นะว่าความหมายมันเนี่ยน่าจะเป็นแง่ลบ ในห้องสอบจริงเนี่ยสมมติถ้าน้องไม่รู้จริงๆนะว่าคำแปลว่าอะไร อย่างน้อยๆเนี่ยลองเดาดูว่าเฮ้ยน่าจะเป็นแง่บวกหรือว่าแง่ลบโอเคนะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแง่ลบคำว่า unrest เนี่ยมันแปลว่าความไม่สงบหรือว่าความวุ่นวายนี่เองนะ political unrest จะพูดถึงความไม่สงบ ความวุ่นวายทางการเมือง ตามทันไหม อ่ะทีนี้เขาบอกว่า the อะไรสักอย่าง the อะไรสักอย่าง of people was expected to take place take place ก็คือเกิดขึ้น at any moment ทีนี้เรามาดู choice กันทุกคน choice ที่หนึ่งนะ exploitation คำว่า exploit เนี่ยเจอในข้อสอบ reading บ่อยนะคำว่า exploit เนี่ยมันแปลว่าใช้ประโยชน์นะหรือว่าเอาเปรียบนี่แหละ โอเคนะ อันนี้ก็ไม่น่าใช่เนาะ ต่อมา cooperation prefix co เนี่ยมันแปลว่าร่วมเนาะ cooperation เนี่ยก็แปลว่าความร่วมมือนี่เอง ทีนี้มีอีกคำหนึ่งนะคำว่า collaborate collaborate คำนี้เนี่ยก็มี prefix co ที่แปลว่าร่วม collaborate ก็คือทำงานร่วมกันนี่เอง โอเคนะอ่ะคำนี้ก็เจอในห้องสอบบ่อยเหมือนกัน ทีนี้มาดูกันต่อ ต่อมา recommendation อันนี้แปลว่าคำแนะนำ และสุดท้ายนะ evacuation prefix e หรือว่า x เนี่ย มันแปลว่า out ก็คือออก โอเคนะ evacuation เนี่ยก็คือการอพยพออกไปนี่เอง ตามทันเนาะ ในห้องสอบจริงเนี่ย น้องลองเอา choice แต่ละอันเนี่ยไปแทนดูว่าความหมายไหนเนี่ยมันสมเหตุสมผลมากที่สุด ตอบข้อไหนกันทุกคน อันนี้พี่เฉลยนะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ evacuation นี่เอง อ่ะน้องก็ลองแทนดู เพราะฉะนั้นพอแทนปุ๊บ ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือ เนื่องจากมีความไม่สงบทางการเมืองเนี่ย ก็เลยมีการคาดการณ์ว่าคนเนี่ยจะมีการ evacuation คนก็จะอพยพออกไป ตามทันไหมตอบถูกเก่งมากเลย เยี่ยมมาก มาดูกันต่อเลยนะ มาดูข้อนี้กันทำได้ไหม ข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่า while the venom of some snakes is อะไรสักอย่าง to humans, that of others could be อะไรสักอย่าง อ่ะมาดูกันคำว่า venom เนี่ยมันแปลว่าพิษเนาะในที่นี้เนี่ยเขาจะพูดถึงพิษของงู มันอะไรสักอย่างต่อคน ทีนี้ถ้าน้องเห็นคำว่า while เนี่ย while มันแปลว่าในขณะที่ใช่ไหมมันมักเชื่อมประโยคที่ขัดแย้งกันอ่ะมาดูตัวอย่างกันทุกคน คำว่า while หรือว่า whereas มักจะแสดงความแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น she is rich whereas หรือว่า while he is poor จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้รวยขณะที่ผู้ชายเนี่ยจน โอเคนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน้องก็น่าจะเดาได้แล้วว่าคำศัพท์ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมันน่าจะตรงข้ามกัน ถูกไหมอ่ะมาดูสิว่าคู่ไหนเนี่ยตรงข้ามกัน อันแรกเนี่ย harmless อย่างที่พี่สอนไปเนี่ยคำว่า less ก็คือไม่มีใช่ไหมคำว่า harm เนี่ยมันแปลว่าทำร้ายหรือว่าทำอันตราย harmless เนี่ยแปลว่าไม่เป็นอันตรายโอเคนะ ไม่เป็นอันตรายเนี่ยมันก็เป็นบวกเนาะใช่ไหม ส่วนคำว่า fatal fatal เนี่ยมันแปลว่าถึงตาย ทีนี้อีกสองคำที่เจอในห้องสอบบ่อยนะที่แปลว่าถึงตาย มีคำว่า deadly deadly แล้วก็ lethal สองคำนี้เนี่ยก็เจอในข้อสอบ reading บ่อยโอเคนะ คำว่า fatal เนี่ยความหมายก็เป็นแง่ลบ อันนี้ก็ตรงข้ามกันเนาะน่าจะใช่ choice ต่อมานะคำว่า priceless ทีนี้อันนี้เนี่ยมีคนเข้าใจผิดเยอะมากเลย คนเห็นคำว่า less ใช่ไหมคนจะคิดว่าเฮ้ย priceless ความหมายคือไม่มีราคาหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วคำว่า priceless เนี่ยมันแปลว่าประเมินค่าไม่ได้ หรือว่าถ้าพูดง่ายๆเนี่ยมันแปลว่ามีค่ามากๆนะ มีค่ามากๆจนมันไม่สามารถประเมินค่าได้ โอเคนะ อันนี้เนี่ยความหมายเป็นแง่บวกเนาะเป็นแง่บวก อ่ะทีนี้อันนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับคำว่า invaluable เคยได้ยินไหม คำนี้เนี่ยคนก็มักเข้าใจผิดนะคำว่า value เนี่ย value ก็คือคุณค่าใช่ไหมน้องบางคนเนี่ยเห็นคำว่า in จะคิดแล้วเฮ้ย invaluable แปลว่าไม่มีคุณค่าหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆมันแปลว่าหาค่าไม่ได้ มันแปลว่ามันล้ำค่ามากจนไม่สามารถหาค่าได้เนาะอันนี้เนี่ยก็คือความหมายเป็นบวก อันนี้เนี่ยก็ต้องระวังด้วยเนาะบางคนก็เข้าใจผิดโอเคนะ ต่อมาคำว่า vital คำว่า vital เนี่ยมันแปลว่าสำคัญเนาะความหมายหนึ่งเนี่ยแปลว่าสำคัญ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งเนี่ยมันแปลว่าเกี่ยวกับชีวิต อย่างถ้าน้องเรียนชีวะน่าจะเคยได้ยินใช่ไหมคำว่า vital signs vital signs ก็คือสัญญาณชีพ อย่างเช่นชีพจรต่างๆ โอเคนะคำว่า vital เนี่ยความหมายก็ไปในแง่บวกเนาะโอเค มาดูกันต่อ ต่อมา powerful Full แปลว่าเต็มไปด้วยใช่ไหมเต็มไปด้วยพลัง powerful เนี่ยก็เป็น adjective เนี่ยแหละ แปลว่ามีพลังอำนาจ ต่อมาคำว่า curable มันมีคำว่า able ใช่ไหม able ก็คือสามารถ คำว่า cure กับ able ก็เลยแปลว่าสามารถรักษาได้เนาะทีนี้อีกคำหนึ่งถ้าเราเติม prefix in เข้าไป incurable อันนี้เนี่ยความหมายก็ตรงข้ามใช่ไหมแปลว่าไม่สามารถรักษาได้ อย่างเช่นบางคนที่เป็นมะเร็งบางชนิดเนี่ย แล้วหมอบอกว่าเนี่ยมัน incurable แล้ว ก็คือไม่สามารถรักษาได้แล้ว ตามทันไหมต่อมา choice ที่ 4 นะคำว่า frightful คำว่า fright ก็คือความกลัวใช่ไหม ส่วน full เต็มไปด้วยความกลัว อันนี้เนี่ยก็จะเป็น adjective เนาะ frightful เนี่ยก็แปลว่าน่ากลัวนี่แหละโอเคนะ แล้วก็สุดท้าย edible เห็นไหมอันนี้เนี่ยมี able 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 แปลว่าสามารถเนาะ อันนี้เนี่ยมันมาจากคำว่า eat edible เนี่ยก็แปลว่าสามารถกินได้นี่เอง โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนกันทุกคน อันที่ถูกต้องพี่เฉลยนะ ก็คือ choice ที่หนึ่งนี่เองตอบถูกไหมน้องก็ลองแทนดู อันแรกก็คือ harmless ใช่ไหม แล้วก็อันที่สองก็คือ fatal ตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าพิษของงูบางชนิดเนี่ยมันก็ harmless ต่อมนุษย์ บางชนิดก็ไม่เป็นอันตรายนะ แต่ว่าบางชนิดเนี่ยก็อาจจะ fatal ได้ บางชนิดอาจจะถึงตายได้เลย เห็นไหมอันนี้เนี่ยความหมายมันก็ตรงข้ามกัน ตามทันอยู่เนาะ เก่งมากเลย เยี่ยมมาก มาดูกันต่อก่อนนะ ต่อมาข้อที่ 3 เนี่ยเขาบอกว่า the project is an อะไรสักอย่าง plan to transform half a million acres of dry อะไรสักอย่าง desert into a man-made valley of fertile farmland มาดูกัน เขาบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นแผนการที่อะไรสักอย่างที่จะมา transform มาเปลี่ยน half a million acres พื้นที่ที่มันแห้ง แล้วก็เป็นอะไรสักอย่าง desert desert ก็คือเป็นพื้นที่ทะเลทรายใช่ไหม ให้เปลี่ยนมาเป็น man-made man-made ก็คือมนุษย์ทำขึ้นมา valley ก็คือหุบเขา ให้เป็น fertile farmland คำว่า fertile เนี่ยแปลว่าอะไร มันแปลว่าอุดมสมบูรณ์ โอเคนะ อย่างน้องเคยได้ยินคำว่า fertilize ไหมfertilize เนี่ย suffix n i f i 8เห็นไหม I ตรงนี้เนี่ยทำให้เป็น verb เนาะ fertilize เนี่ยมันแปลว่าใส่ปุ๋ยนี่แหละ เพราะว่าใส่ปุ๋ยแล้วมันจะทำให้อุดมสมบูรณ์ถูกไหมทีนี้ถ้าคำว่า fertilizer เนี่ย ถ้า fertilizer เนี่ยมันแปลว่าปุ๋ยนี่แหละแปลว่าปุ๋ยเนาะ เพราะว่าพวก er เนี่ย er จะพูดถึงคนหรือว่าสิ่งของก็ได้ที่มีหน้าที่ทำอะไรสักอย่าง fertilizer เนี่ยก็คือตัวที่ทำให้อุดมสมบูรณ์ก็คือปุ๋ยเนี่ยแหละตามทันเนาะอ่ะอีกอันหนึ่งคำว่า fertile อ่ะอีกความหมายหนึ่งก็คือมีลูกได้อย่างน้องเคยเรียนชีวะไหมคำว่า fertilized egg เนี่ยมันจะพูดถึงไข่ที่ปฏิสนธิแล้ว เคยได้ยินไหมน่าจะเคยเรียนอยู่เนาะอ่ะทีนี้เรามาดู choice กันเลยทุกคน choice ที่หนึ่งเนี่ยคำว่า ambitious ถ้าน้องเห็น suffix ious เนี่ย us ious เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น adjective โอเคนะambitious ก็คือทะเยอทะยานแต่ว่าถ้า ambition เนี่ย ถ้า suffix ที่ลงท้ายด้วย tion อันนี้จะเป็นคำนามเนาะ ถ้า ambition ก็คือความทะเยอทะยาน โอเคนะ ตรงนี้เนี่ย ambitious plan จะพูดถึงแผนการที่ทะเยอทะยาน ต่อมาคำว่า barren barren เนี่ยมันแปลว่าปราศจากพืชผลหรือว่าแห้งแล้ง ข้อนี้เนี่ยก็ดูน่าจะตรงอยู่ใช่ไหม ถ้าน้องลองกลับไปดูเนี่ยเขาจะพูดถึงแผนการที่อะไรสักอย่างที่เขาพยายามเปลี่ยนแปลงพื้นที่อะไรสักอย่าง ซึ่งพื้นที่อะไรสักอย่างตรงนี้เนี่ยน้องก็น่าจะเดาได้นะว่ามันน่าจะเป็นความหมายในแง่ลบใช่ไหม เพราะว่าเขาพยายามที่จะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้มันเป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์ถูกไหมในห้องสอบจริงเนี่ยพยายามดูคร่าวๆว่าเฮ้ยอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแง่บวกหรือว่าแง่ลบ ก็จะช่วยทำให้เราเดาคำศัพท์ได้ระดับหนึ่งเลยนะ ต่อมา choice ที่ 2คำว่า infinite อันนี้เนี่ยมันจะมี prefix in ใช่ไหม ถ้าคำว่า finite เนี่ยตรงนี้คำว่า finite เนี่ยมันแปลว่ามีที่สิ้นสุด มีขอบเขต ทีนี้ถ้าเราเติม prefix in เข้าไปทำให้ความหมายเนี่ยเป็นแง่ลบหรือว่าตรงข้ามใช่ไหม infinite เนี่ยก็แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุดนี่เองโอเคนะ อย่างถ้าน้องเรียนเลขเนี่ยก็น่าจะเห็นเครื่องหมาย infinity ใช่ไหมเครื่องหมาย infinity อันนี้เนี่ยก็คือเครื่องหมายอนันต์นะ ต่อมาอันที่สองเนี่ยคำว่า fruitless less ก็คือไม่มีใช่ไหมไม่มีผลไม้น้องก็น่าจะเดาได้นะ มันแปลว่าไม่มีผลหรือว่าไร้ประโยชน์ก็ได้ โอเคนะ ต่อมา choice ที่ 3คำว่า impossible ถ้าคำว่า possible เนี่ยมันแปลว่าเป็นไปได้ ถูกไหมทีนี้ prefix im ทำให้ความหมายตรงข้ามเนาะ impossible เนี่ยก็แปลว่าเป็นไปไม่ได้ แผนการที่เป็นไปไม่ได้ ก็ไม่น่าใช่เนาะใช่ไหม ส่วนคำว่า lacking เนี่ยมันแปลว่าขาดหรือว่าไม่มี โอเคนะ แล้วก็ choice สุดท้ายคำว่า unforeseen คำว่า fore เนี่ยมันแปลว่าก่อนเนาะ ถ้า foreseen เนี่ยก็คือเราคาดคิดมาก่อน เราเห็นมาก่อน ทีนี้มี prefix un ปุ๊บ ความหมายก็จะเป็นตรงข้ามเนาะ unforeseen เนี่ยก็คือไม่ได้คาดมาก่อน ส่วนคำว่า natural ทุกคนก็น่าจะรู้แปลว่าธรรมชาตินี่เองตอบข้อไหนกันทุกคน อันนี้พี่เฉลยนะ อันที่ถูกต้องก็คือ choice ที่หนึ่งนี่เอง ลองแทนดู ถ้าแทนปุ๊บเขาจะบอกว่า project นี้เนี่ยมันเป็นแผนการที่ ambitious ทะเยอทะยานนะ เพราะว่าเขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงพื้นที่ที่มันแห้งแล้วก็เป็น barren desert เป็นพื้นที่ทะเลทรายที่มันปราศจากพืชผลที่มันแห้งแล้งเนี่ย เขาพยายามเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นหุบเขาที่มันอุดมสมบูรณ์นี่เอง ตามทันเนาะ ถ้าตอบถูกเก่งมาก เยี่ยมมากเลย มาดูกันต่อนะทุกคน เรามาดูข้อสุดท้ายกันเลยนะทุกคน ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า when traveling to other countries, it is important to remember which behavior is อะไรสักอย่าง and which is อะไรสักอย่าง เขาบอกว่าเวลาที่เราเดินทางไปประเทศอื่นเนี่ย มันสำคัญนะ ที่เราต้องจำว่าพฤติกรรมแบบไหนเนี่ย มันอะไรสักอย่าง แล้วก็พฤติกรรมแบบไหนเนี่ย มันอะไรสักอย่าง อันนี้เนี่ยถ้าดูคร่าวๆอ่ะน้องก็น่าจะเดาได้นะว่าคำอ่ะมันน่าจะตรงข้ามกันถูกไหมมันน่าจะเป็นพฤติกรรมไหนที่ดี แล้วก็พฤติกรรมไหนที่ไม่ดีถูกไหมอันนี้เนี่ยลองเดาคร่าวๆก่อนได้ มาดูโจทย์กัน ข้อแรกนะ appreciated คำว่า appreciate เนี่ยมันแปลว่ารู้สึกขอบคุณหรือว่าเห็นคุณค่านะแล้วก็ต่อมา acceptable เนี่ยมันแปลว่าสามารถยอมรับได้ อันนี้เนี่ยก็เป็นบวกทั้งคู่เนาะก็ไม่น่าใช่ใช่ไหม ต่อมา choice ที่2 forbidden forbidden เนี่ยแปลว่าต้องห้ามหรือว่าไม่ได้รับอนุญาต ทีนี้คำว่า forbidden เนี่ยมันมาจากคำว่า forbid forbid ก็คือห้ามหรือว่าไม่อนุญาตนะ ทีนี้มีคำหนึ่งนะที่เจอในห้องสอบบ่อยมากคำว่า prohibit prohibit ก็คือห้ามหรือว่าไม่อนุญาตเหมือนกัน แล้วอีกคำหนึ่งนะที่เจอในห้องสอบแล้วคนชอบสับสนกัน ก็คือคำว่า permit ถ้า permit เนี่ยมันแปลว่าอนุญาตเนาะสองคำนี้เนี่ยคนชอบสับสนนะ permit คืออนุญาต prohibit ก็คือไม่อนุญาต จำไว้นะทุกคน โอเค ต่อมาคำว่า appropriate appropriate เนี่ยแปลว่าเหมาะสม แล้วก็อีกสองคำที่เจอในห้องสอบบ่อยนะคำว่า proper proper กับ suitable อันนี้เนี่ยก็แปลว่าเหมาะสมเหมือนกันโอเคนะ คู่นี้เนี่ยมีโอกาสใช่เนาะ forbidden เป็นแง่ลบ แล้วก็ appropriate อันนี้เป็นแง่บวก น่าจะใช่นะ ต่อมามาดูช้อยที่ 3 กันคำว่า preserved preserved ก็คือเก็บรักษาไว้ แล้วก็ aggressive ก็คือก้าวร้าว แล้วก็สุดท้าย preventable เห็นไหมมีคำว่า able ก็คือสามารถป้องกันได้ แล้วก็ assertive คำนี้เนี่ยเจอในห้องสอบบ่อยมากเลย มันมาจากคำว่า assert นะ ถ้า assert เนี่ยมันแปลว่ายืนยันหรือว่ายืนกราน assert เนี่ยก็เป็น verb เนาะ ทีนี้คำว่า assertive พวก if เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น adjective Assertive เนี่ยถ้าเราพูดถึงคนนะจะพูดถึงคนที่หนักแน่นแล้วก็กล้าแสดงออกกล้าพูด คำว่า assertive เนี่ยก็เจอในห้องสอบบ่อยมากโอเคนะคู่นี้เนี่ย preventable กับ assertive เนี่ยความหมายก็ไปในทางบวกทั้งคู่เนาะก็ไม่น่าใช่ ข้อนี้เนี่ยตอบข้อไหนกันทุกคน ตอบถูกกันไหมอันนี้พี่เฉลยนะอันที่ถูกต้องก็คือช้อยที่2นี่เองนะน้องก็ลองแทนดู คำว่า forbidden กับคำว่า appropriate แทนปุ๊บความหมายคืออะไรเขาก็บอกว่าเวลาที่เราเดินทางไปประเทศอื่นเนี่ยมันก็สำคัญนะที่เราต้องจำไว้ว่าพฤติกรรมแบบไหนมันต้องห้ามไม่ควรทำแล้วก็พฤติกรรมแบบไหนเนี่ยมันเหมาะสม ถ้าตอบถูกเก่งมากเลย อันนี้พี่ลายมืออาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะต้องขอโทษด้วย โอเคทุกคนเป็นไงบ้างเก่งมากเลยตรงนี้เนี่ยน้องน่าจะพอเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าเรารู้ prefix ถ้าเรารู้ suffix เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราสามารถจำคำศัพท์รู้คำศัพท์ได้แบบทวีคูณเลย ส่วนใครที่ยังไม่แม่น vocab เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆอ่ะก็จะทำได้พวกนี้เนี่ยต้องเจอซ้ำๆอ่านบ่อยๆเขียนบ่อยๆเดี๋ยวฝึกทำโจทย์เรื่อยๆเนี่ยน้องก็ทำได้แน่นอนโอเคนะ ทีนี้น้องคนไหนเนี่ยถ้าอยากทำโจทย์แบบละเอียดทำโจทย์มากขึ้นเนี่ยพี่ก็ขอแนะนำคอร์สนะเป็นคอร์สที่รวมทั้งเนื้อหาทั้งหมดแล้วก็ตะลุยโจทย์ทั้งหมดเลยแล้วพี่ก็จะมาสอนหลักการเทคนิคขั้นตอนในการทำโจทย์นะเราจะได้มาตะลุยโจทย์กันเน้นๆเป็นพันข้อเลยนะแล้วพี่ก็จะมี mock test ให้จับเวลาจำลองเหมือนในห้องสอบจริงนะพี่ก็มั่นใจว่าถ้าน้องตั้งใจเรียนตรงนี้เนี่ยการจะทำคะแนน 80-90 ขึ้นไปก็ไม่ยากเลยนะแล้วก็พี่ขอฝากหนังสือด้วยสำหรับน้องที่ยังไม่แม่น vocab เนี่ยพี่ก็มีหนังสือ vocab 1,000 คำที่เจอในห้องสอบบ่อยที่สุดนะหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมีแบบฝึกหัดให้น้อง 30 วันเลยซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะแล้วถ้าน้องคนไหนที่อยากสมัครคอร์สเนี่ยก็แอด Line @englishnirin ได้เลยแล้วก็สำหรับวันนี้พี่ลาไปก่อนนะคะ